บริเวณหน้าร้านดิวตี้ฟรีที่ติดชายแดน จะเห็นว่ามีขี้โคลนอยู่ตามทางเดินแสดงว่าน้ำขึ้นมาถึงบนนี้ ด้านล่างมีแต่เศษกระป๋องเศษขยะณที่บริเวณดิวตี้ฟรีนะครับ น้ำได้พัดเอาทรายขึ้นมากองไว้ ที่บนพื้นนี้ ซึ่งเดิมเป็นที่จอดรถไว้หลายหลายตันนะครับ มหาศาลเลยทราย ทางฝั่งตึกสีเหลืองนั้นนั้นก็คือทางฝั่งของประเทศไทย ทางดอยด้านหลังนู้นนะครับคือพื้นที่ของทางเมียนมาซึ่งเป็นภูเขาสลับซับซ้อนเป็นร้อยร้อยร้อยลูกแล้วก็เป็นแหล่งกำเนิดของลำน้ำสายเส้นนี้นะครับ ไหลลงมา ลำน้ำสายปีนี้นะครับ ก็ได้พัดผ่านข้ามบริเวณบนสะพานมา ข้ามสะพานไปเลยแล้วก็ไหลลงไป ไปสู่ลำน้ำลวกลำน้ำลวกก็ไหลลงไปที่ ศพลวกสามเหลี่ยมทองคำ ตึกบริเวณสองฝากฝั่งทั้งไทยพม่าก็ตั้งตระหง่านอยู่นะที่ตรงนี้ น้ำไหลเล็ดลอดออกไป โอเคนะครับเดี๋ยวจะเดินข้ามไปทางฝั่งประเทศไทย นะตรงที่บริเวณด่านไทยเมียนมาก็ให้ผู้คนสัญจรไปตามปกติตามเอกสารที่ถูกต้องนะครับ ก็ตามวิดีโอที่เพื่อนๆได้เห็นในไลน์นะครับทั้งสองฝากฝั่งทางไทยและเมียนมา ก็ต้องใช้เวลา ปรับปรุงฟื้นฟูอาจจะเป็นหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนก็สุดแล้วแต่นะครับ ถนนมีแต่ฝุ่นเพราะอยู่ในเวลาที่ปรับปรุง ขนดินขนทรายออกนะครับสวัสดีครับ